สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาพูดถึงหนุ่มขับรถบรรทุก หลายๆท่านเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการขับรถคอกก็ดี ขับรถตู้ทึบก็ดี ขับหกล้อหรือสิบล้อ ไม่ว่าจะเป็นสายรับจ้าง หรือว่าวิ่งงาน เอ่อ เป็นของตัวเองนะครับ อย่างที่มี เอฟ ซี หลายท่านที่คอมเมนต์ถามมาหลายๆท่านเลยนะฮะ ว่างานบางงานเนี่ยนะฮะ เราจะต้องขึ้นของเองใช่ไหมครับ ถูกต้องครับซึ่งงานเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองประเภทนะฮะ ประเภทแรกก็คือบางทีเราไปขึ้นของเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผงผลไม้ต่างๆ หรือว่าลงต่างๆ หรือบริษัทต่างๆเนี่ย เขาจะมีคนขึ้นของให้เรานะครับ อันนั้นคืออย่างที่หนึ่ง ส่วนอย่างที่สองนั้น ก็จะมีแผงบางแผงนะครับ หรือว่าที่บางที่หรือบริษัทบางที่นะครับ เขาอาจจะไม่มีคนงานขึ้นให้เรา แต่ว่าเขาจะมีคนงานลำเลียงของให้เรา นั่นหมายความว่าตัวเราเองนั้นเราจะต้องขึ้นของเองครับ เพราะฉะนั้นคนที่จะขับรถสายบรรทุกนั้นหนึ่งคือร่างกายต้องแข็งแรงไว้ก่อนนะครับ เราจะต้องมีร่างกายที่พร้อมจะต้องทำงาน เราจะต้องยกตะกร้าผลไม้ไหวนะครับ อย่างเช่นงานที่เราจะต้องขึ้นของเองเนี่ยนะครับ ยกตัวอย่างให้ฟังว่าอาจจะเป็นงาน เงาะใส่ตะกร้า มังคุดใส่ตะกร้า ลองกองใส่ตะกร้า ไม่ว่าจะเป็นสละอะไรประมาณนี้ คืองานตะกร้าเนี่ยบางงานเนี่ยนะครับ บอกได้เลยว่าแผงบางแผงบริษัทบางที่เนี่ยนะครับ หรือว่าลงบางลงเนี่ยนะครับ เราจะต้องขึ้นของเองนะฮะ เพราะว่ามันเป็นกฎเกณฑ์กติกาที่ แผงเขามีมานานแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยคงจะได้เจอ หรือไม่ว่าจะเป็นสายตู้ทึบก็ดีนะฮะ หรือว่าสายรถรับจ้างอย่างอื่นก็มีนะฮะ บางบริษัทเนี่ยเราจะต้องขึ้นของเอง แต่นะฮะเขาก็จะมีคนลำเลียงให้เรา อันนั้นก็ถือว่าก็ยังดีนะ ส่วนบางที่บอกได้เลยว่า ต้องขึ้นไปเรียงเอง ต้องขนจากข้างล่างขึ้นมาบนรถ แล้วนำจากรถขึ้นไปเรียงเอง ซึ่งงานตรงนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่ามันเป็นงานที่ลำบากมากๆ ถ้าเกิดว่าเรามีร่างกายที่ไม่แข็งแรงฮะ เพราะฉะนั้น งานมีหลากหลายเลย หลากหลายชนิดขึ้นอยู่ที่เราเลือกด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเราเลือกไม่ได้ ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงได้เจอเนาะ บางทีไปขึ้นของเนี่ยนะครับ ก็มีพนักงานที่แผงเขายกของขึ้นรถให้เรา หลังจากนั้นเราก็เรียงเอง ไม่ว่าจะเป็นงานตะกร้าใส่ผลไม้ต่างๆ หรือว่า เป็นงาน บรรทุกสิ่งของต่างๆ ที่เราไปรับจ้างทั่วๆไปที่เราวิ่งงานให้กับเขา ไม่ว่าจะวิ่งงานนายคิวก็ดี วิ่งงานเป็นของตัวเองก็ดี การที่เราจะต้องเรียงของเองเป็นนั้นมันเป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่แล้ว พูดง่ายๆว่ามันเป็นพื้นฐานสำหรับตัวเราเลยว่าเราขับรถเนี่ยเราจะต้องเรียงของให้เป็นนะฮะ ผมก็จะพยายามทำคลิปนะฮะในการเรียงงานตะกร้า เวลาที่ผมไปเจอใครขึ้นของกันแล้วแต่นะครับ หรือว่าใครมี งานที่จะขึ้นของเนี่ยนะฮะบริเวณอยู่ใกล้ๆที่ผมอยู่เนี่ยนะครับก็สามารถทักแชทมาหาผมได้เดี๋ยวผมจะไปถ่ายแล้วก็เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าเอ๊ะขึ้นงานแบบนี้เนี่ยเขาเรียงกันแบบนี้ขึ้นงานแบบนี้เขาเรียงกันแบบนี้ดังนั้นใครมีการขึ้นของหรือว่าการที่จะวิ่งงานใส่ของอะไรก็แล้วแต่ถ้าอยู่บริเวณใกล้ๆผมอยากออกโลกโซเชียลอยากแชร์ประสบการณ์กันนะก็สามารถทักแชทมาหาผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมไปถ่ายให้นะก็ขออนุญาตเจ้าของแผงให้เรียบร้อยก่อนนะครับโอเคนะฮะก็อย่างที่ผมบอกนะคือการขึ้นของเนี่ยมีอยู่สองอย่างคือหนึ่งคือทางแผงทางลงทางบริษัทต่างๆเนี่ยบางทีเขาจะมีพนักงานขึ้นของให้เราเสร็จเลยเราก็ช่วยกัน คลุมผ้าใบนะฮะพนักงานแผงเขาก็จะช่วยคลุมผ้าใบ ดึงตาข่ายมัดเชือกอะไรต่างๆนานาคือเขาจะช่วยให้เราจนเสร็จเลยนั่นคือการช่วยกันแต่บางที่นะครับซึ่งถ้าเราไปแล้วเราต้องขึ้นของเองนะครับดังนั้นเราจะต้องมีวิชาความรู้ที่ เรียงของให้เป็นนะครับเขาจะใส่เท่าไหร่เราต้องคิดคำนวณก่อนเราต้องถามเขาก่อนนะเวลาที่เราจะเอารถไปขึ้นของเนี่ยครับเขาจะใส่อะไรใส่งานแบบไหนถ้าเขาจะใส่งานตะกร้าเราต้องถามเขาก่อนว่ากี่ตะกร้านะครับแล้วก็ต้องคิดเผื่อไว้ด้วยนะว่ามันจะมีตะกร้ามาเพิ่มอีกไหมอะไรประมาณนั้นคือเราต้องรู้ยอดจำนวนก่อนก่อนที่เราจะเรียงของบนรถนะครับในขณะที่เราเรียงของนั้นนะครับ ก็ต้องพยายามศึกษาให้ดีนะครับเพราะบางครั้งการเรียงงานตะกร้าเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเรียงแล้วมันจะขึ้นไปตรงสวยแบบนี้ทุกครั้งไปเราจะต้องมีเทคนิคหลายๆอย่างเช่นการปูไม้กระดานเอ่ยการเรียงตะกร้าให้มันแน่นเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องดู ตะกร้าด้วยว่ามันจะล้มหรือมันจะแบะตะกร้าใหม่หรือตะกร้าเก่าตะกร้าใหม่กับตะกร้าเก่านี่ก็เรียงแทบจะบอกว่าต่างกันเลยตะกร้าใหม่เรียงยังไงมันก็ตรงนะครับนะฮะเรียงให้มันสวยๆตามสเต็ปมันมันก็ตรงแต่ตะกร้าเก่าเนี่ยนะครับเราจะต้องดูด้วยนะว่าตะกร้าเก่าเนี่ยบางครั้งมันมีฉีกมีแตกแล้วถ้าเอาเราเอาไอ้ลูกฉีกลูกแตกไปวางไว้ข้างล่างเนี่ยนะครับพอเราเรียงน้ำหนักขึ้นไปเยอะๆเยอะๆเนี่ยนะครับตะกร้าข้างล่างอาจจะแบะได้ดังนั้นในการที่จะเรียงของเนี่ยมันมีเทคนิคหลายๆอย่างอยากให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ได้ศึกษากันอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับผมนะฮะจะพยายามทำคลิปให้กับสายบรรทุกได้มีความรู้กันได้มี สิ่งแปลกๆใหม่ๆได้ดูกันแล้วก็อาจจะมีหลายๆท่านที่กำลังจะเดินเข้ามาสู่ในอาชีพนี้ก็อยากให้ฝากติดตามลองศึกษาลองค่อยๆทำดูนะว่าเออ เรามีคุณสมบัติที่จะพอทำอาชีพนี้ได้ไหมอาชีพนี้ถามว่ายากไหมมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดอาชีพนี้มันง่ายไหมมันก็ไม่ได้สวยหรูซะซะทุกอย่างไปอ่ะพูดง่ายๆนะครับดังนั้น ในหัวข้อที่ว่ามีเพื่อนๆหลายคนถามมาว่าเราจะต้องขึ้นของเองใช่ไหมนะฮะก็มีอยู่สองอย่างอย่างที่ผมบอกนะครับหนึ่งคือทางบริษัททางลงทางแผงเขาจะขึ้นให้เราเสร็จมีคนงานช่วยเราตั้งแต่ขึ้นจนกระทั่ง มัดเชือกนะฮะ คุมตะข่ายมัดเชือกอะไรเรียบร้อย หรือบางที่นะครับเขาจะมีคนส่งให้เราและเราต้องเรียงเอง และหลังจากนั้นคือการคลุมผ้าเราต้องคลุมเองด้วยนะครับ แล้วโยนตะข่ายก็ต้องโยนตะข่ายเอง คุมตะข่ายเอง มัดเชือกเอง จนกระทั่งออกรถเลย พูดง่ายๆว่าบางที่เนี่ยมันลำบากถึงขนาดนั้นเลยนะผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเคยเจอและก็อาจจะกำลังทำอยู่ ดังนั้นทุกคนในอาชีพนี้มันมีมุมต่างกันนะมียากมีง่ายมีใครวิ่งงานง่ายงานหมูก็ดีไป ใครวิ่งงานยากหน่อยก็พยายามสู้และก็อดทน ขยันทำงานเก็บเงินดูแลรถดูแลตัวเอง วิ่งรถด้วยความไม่ประมาทฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ